สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาเป็นพ่อค้าขายของกันก็ ขั้นแรกเรามาเลือกตัวละครเอ่อเอาที่มีความสามารถ หลังจากที่ผมลองเล่นแล้วผมว่าจะเอาตัวละครที่แบบ เนี่ยเอานี่ดีกว่ารอบรู้ช่วยคุณจดจำของปลอมได้ง่ายขึ้นอืม ยืนยันมีความ สามารถเท่าไหร่คุณจะสามารถประเมิน อ่าผมเนี่ยผมจะเอาเกี่ยวกับสมองแล้วกัน อ่า อันนี้ อ่ะผมจะเอาอันนี้ก็แล้วกันเปลี่ยนตัวเล่นใหม่ๆบ้าง หน้าตาเต็มๆอย่างนี้ต้องชื่อเอ่อ อืมอืมอืมชื่ออะไรดี จินจินนี่ จอนนี่ เอ่อ เอาชื่ออะไรดีเอา เบ ลา เบลามี่เลย โอเคไป อ่าฮะ นี่คือโรงจำนำเอ่อ อ่า ฟังกันนะทั้งมีสถานีอะไรให้คุณจำไว้ว่า ต้องซื้อถูกและขายแพงง่ายมาก โอเค ภาวะสองพัน ระดับตำนานอ่า อ่าเริ่มที่สองพันสองเอ่อ ราคาประมูลเนี่ยมันอยู่ที่สองพันห้าสิบ เราจะเอาต่ำกว่าเป็นสองพันเก้าได้ป่ะ โอเคสองพันเก้าได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้เราขายหรือเราซื้อ เราขายใช่ไหมเมื่อกี้ เอ้ย เปิดมาก็ผิดเลย ขนาดลองเล่นแล้วนะ อ่าฮะ ราคาตลาดอยู่ที่หกร้อย ถ้างั้นผมขอสักห้าร้อยเลขกลมๆเราจะได้ร้อยสิบบาท โอเคห้าร้อยถือว่าไหว เอ่อ ผมขอร้อยห้าสิบได้ไหม สักร้อยห้าสิบอืม เอา ร้อยเจ็ดสิบเป็นไง ร้อยเจ็ดสิบไม่ไหว อืม อันนี้คือเราขายใช่ไหม ขอสัก ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ คุณคิดว่าไง สี่ร้อยอ่ะเอ่อ สี่ร้อย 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 สี่ร้อยหกสิบ อืม สี่ร้อยสามสิบห้า โอเค ถือว่าไม่แย่ จ้างคน เอ่อ ที่ผมอยากจ้าง อ่ะ ผมจ้างนักขุดสมบัติแล้วกัน อืม อันนี้คือเขาอยากได้ ราคาประมูลอยู่ที่ สองร้อยสิบ ผมขอสัก สี่ร้อยห้าสิบ อืม สองร้อยห้า มันต่ำกว่าเกณฑ์นะ เอ่อ ถ้างั้นผมขอสักห้าโล เอ่อ สามร้อยห้าสิบ คุณคิดว่าเป็นไง ผมว่าได้อยู่นะ ไม่คิดว่าฉันโง่เหรอ ฟังฉันก่อน ฉันบอกว่า สองร้อยห้าสิบ เอ่อ สองร้อยห้า อืม ถ้างั้นขอ ขอ อ่า สองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบ เอ่อ ถ้างั้นผมไม่ขาย ไปต่อ อืม หมวก อืม ราคาน่าสนใจ แปดร้อยหกสิบ ตกลง เอ่อ ถ้างั้นผมขอราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ เป็นไง โอ้ เก้าร้อยเลยอ่ะ คุณผู้หญิง ไม่เอา โอ้ ห้าร้อยแปดสิบ อืม ผมขอสัก สี่ร้อย สี่ร้อย คิดว่าเป็นไง โอเค เยี่ยม ซื้อถูกๆ ขายแพงๆจะวะ ประมูลเรายังประมูลไม่ได้ เอ่อ ผมเดี๋ยวไปอัพ skill กัน นี่แล้วกัน ผมอัพสอง skill นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยคุยกัน อืม เราไม่รู้ว่าราคาประมูลมันราคาเท่าไหร่นะ เอ่อ แปดร้อย แปดร้อย คุณคิดว่าไง โอเค เรียบร้อย อยากได้เครื่อง เครื่องเกมเก่าอย่างนั้นเหรอ อ่า ขอสักหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ โอ้ ขาย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือผมเคยไปศึกษาเรื่องขายของมา เขาบอกว่าการขายของอ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากขายให้แบบมันไม่กินกำไร เอ่อ หมายถึงว่าแบบแพงจนเกินไปอะ แนะนำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานั้น สมมุติว่า เอ่อ คุณขายขนมเนี่ย แล้วมันมีต้นทุนอยู่ที่ เอ่อ เค้กชิ้นละร้อยอย่างเงี้ย คุณก็ไปปั๊บ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นทุนก็เท่ากับ สามสิบ ใช่ไหม สามสิบ บาท ก็เค้กนั้นก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนั้น นั่นคือสุดๆ เท่าที่ผมรู้อะนะ อ่า แปดร้อยห้าสิบ อย่างนั้นนะ ถ้างั้นผมขอ เก้าร้อยห้าสิบ ได้ไหม อืม ถ้างั้น เก้าร้อยยี่สิบ เป็นไง อ่า ก็ได้ ก็ได้ ผมยอม ผมยอม คือผมก็ร้อนตังค์เหมือนกันอะ ช่างซ่อม คือ ความจริงแล้ว นักล่าสมบัติจะท่องกลับมาฝากคุณเพราะเขาเริ่มหา และแจ้ง ผมไล่ออกแล้วกัน ผมรู้สึก ผมจ้างผู้เชี่ยวชาญมาดีกว่า ผมรู้สึกเขายังมีประโยชน์กว่า อุ๊ย อยากได้อันนี้ พันสอง เอ่อ ผมขอสัก สองพันห้า คุณคิดว่าไง มันต่ำกว่าเกณฑ์นะคุณผู้หญิง ถ้างั้นผมขอ พันห้า แล้วกัน เอ่อ พันสองร้อยห้าสิบ เอ่อ เอาก็ได้ เอาก็ได้ เท่าทุน เท่าทุนที่ประมูล โกดัง เอ่อ ฮะ พันแปด ตกลง อืม ผมขอสัก แปดร้อย ได้ไหม ราคากำลังดีนะ แปดร้อย อ่ะ เชื่อผมคนผู้หญิง เอ้ย เดี๋ยว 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 เกือบแล้ว คุณมาซื้อผม ไม่ใช่ขาย เอ่อ ผมจะลองตีไป สองพัน ก่อนดูซิว่าเขาไหวแค่ไหน พันสี่ ถ้างั้น พันห้า เป็นไง อืม ถ้างั้น ผมขอสัก สามพัน ได้ไหม อ่า อย่างนี้ก็ได้ พันสองร้อยห้าสิบ พันสองร้อยห้าสิบ ไม่ดี ฉันคิดว่า อืม ก็ได้ก็ได้ อะ อย่างน้อยได้กำไรมาร้อยหนึ่ง ประเมินสิ เอ่อ มูลค่าจริงๆคือพันสาม อืม พันสามสี่สิบ ผมขอสัก เก้าร้อยห้าสิบ พันสามแปดสิบ เออ นั่นมันเกินราคาประมูลผม ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ผมก็ต่อไปไม่ไหวนะ ถ้างั้นเอาพันหนึ่งร้อยเป็นไง พันสามยี่สิบ โอเค ดีล เราได้กำไรแค่ยี่สิบเองอะ ไม่น่าซื้อเท่าไหร่ อ่ะฮะ มือสมัครเล่น ระดับความโด่งดังที่เป็น อ่ะฮะ สนใจซื้อพรมอันนี้อย่างนั้นเหรอ เออ ประมูล ถ้างั้นผมขอสัก พัน พันสี่เป็นไง ผมคิดว่าราคานี้โอเคนะ เอ้ยได้พันสี่แจมอยู่ อันนี้เขาขายเป็นวัตถุธรรมดา อืม เจ็ดร้อยห้าสิบ พันสอง ผมให้พันหนึ่ง เอา เอาเฉย ไม่ถึงราคาประมูลผมด้วย สี่ร้อยราคาประมูล โอเค ผมขอสัก สามร้อยได้ป่ะ สามร้อยหกสิบ อืม ถ้างั้นขอสัก สามร้อยสามสิบ โอเค ได้อยู่ ซื้ออีกก็ สองร้อย เอ่อ ขอ ร้อยห้าสิบ อ่า อ่า ร้อยเจ็ดห้าก็แล้วกัน สองร้อยห้าเป็นไง ถ้างั้นขอ ร้อยเก้าสิบ โอเค ร้อยเก้าสิบได้อยู่แจ่ม อืม ห้าร้อย ถ้างั้นขอ หกร้อยหกสิบได้ไหม โอ้ ไม่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร จ่าย ร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ เอ่อ ขอ เราซื้อมาเท่านั้นก็ขอสัก สามร้อยแล้วกัน อืม ไม่ได้สิ ถ้างั้น สองร้อยห้าสิบ ถ้างั้นผมไม่ขาย ตกลง อืม ถ้างั้นขอพันสองได้ปะ โอเค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเจ็ดสิบสอง เอ่อ มันค่อนข้างถูกนะ ผมซื้อมาก็ ถ้างั้นผมขอราคาที่มันอยู่ประมูลตอนนี้ สองร้อยห้า เป็นไง โอ้โห ทุเรศสุดเลย อุ๊ย เขาเชื่อว่าเป็นของปลอม เออ เขาไม่เชื่อว่าเป็นของปลอม ราคาประมูลอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อืม ตกลง อืม ผมขอ พันเก้า เอ่อ สองพัน สองพันสอง เอ่อ สอง สองพันหนึ่งร้อย อ่า เอา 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 ราคาประมูลมัน เอาจริงๆเรา เราก็ได้ตังค์มาไม่เยอะนะ ฉันมาเพื่อแจ้งให้ทราบว่าไอเทมทุกอย่างมีราคาลงสักอย่างละหนึ่งช่วงนี้กำไร อืมฮึ ตกลง โอ้โห แล้วไอเทมลด ขอสักเจ็ดร้อย ผมขอสักเจ็ดร้อยเจ๊ อ่า โอ้ อันนี้ อืม เก้าร้อยสามสิบ มั่นใจว่ามูลค่าจริงๆอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ มูลค่าที่คุณประมาณคือพัน เอ่อ ผมขอสัก แปดร้อย โอเคได้ ทำไมเรารู้สึกเริ่มเสียตังค์เสียตังค์ไปเรื่อยๆวะเนี่ย มีคนซื้อแล้ว เอ่อ เอ่อ พัน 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 พันหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เป็นไง เลขสวยนะ โอเค สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ อืม ตอนนี้ ถ้างั้นผมขอขึ้นราคานิดหนึ่งเป็น สี่ สี่ร้อยหกสิบ โอเค ได้อยู่ เราก็ยังไปที่ประมูลไม่ได้ โอ้ อยากได้ไอเทมนี้อย่างนั้นเหรอ ผมขอ สองพันห้า พันสาม เฮ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง ไม่ขาย ไม่ขาย อ่า ตกลง ขอสักสามร้อยแล้วกัน อืม อ้าว ยังไม่พอใจแต่ยอมรับได้ เฮ้ย ดูเงินหนานะพุทธ คือผมซื้อมาสองพันสองดิพี่ชาย ผมขอสัก อ่า สองพันสาม กำไรห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ขอสัก พัน เอ้ย เก้าร้อยห้าสิบ เอ้ย ขาย ไม่ใช่ซื้อ ไอ้บ้า คุณคุยกับ เอ่อ ฉันจะหาสิ่งที่น่าสนใจ ไอ้บ้าเอ้ย พันสอง ขายอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเจ๊ง อันนี้ซื้อ ขอสัก เก้าร้อยห้าสิบ อืมฮึ ขอสัก อุ๊ย เอาอย่างนั้นน่ะ ขอสักสามร้อยห้าสิบได้ป่ะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ไม่ใช่เก้าร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเป็นไง อืม สามร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ สามร้อยแปดสิบ จงจำไว้ซื้อกับขายแยกกัน เตือนผมด้วยนะ อ่ะฮะ ทำไมขายถูกจังอะ ตอนนี้ในคลังคือ อันนี้เหลือเวลาอีกหกวัน ถ้าเกิดเขาไม่มาไถ่ก็คือ เราจะขาย ขอสัก สองร้อยห้าสิบเป็นไง เอ่อ สองร้อยหกสิบ ก็ได้ก็ได้ อ่าฮะ อุ๊ย ทำไมมีแต่ของถูกๆ ขอสัก ร้อย ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ร้อย สามห้า yeah ทำไมของในคลังเรามีแต่ของที่ติด ขอสักพันห้าได้ป่ะ เอ้ยเราเรากินเยอะไป พันสองแล้วกันพันสอง อืม พัน หนึ่งร้อย อืมห้าห้า โอ้สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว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  โอ้ เอ่อมูลค่าจริงๆคือแปดร้อยสี่สิบเอ่อ อันนี้ ค่อนข้างถูกใช้ได้ถ้างั้นผมขอห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อยหกร้อย อันนี้พันเก้าเอ่อถือว่าแพง ขอสัก พันสองได้ไหม พันสี่พัน สามร้อยห้าสิบ ไม่นะ โอ้โหอันนี้ของแย่มาก พัน ร้อยห้าสิบ ร้อย เจ็ดสิบ ร้อย หกห้า ร้อย หกแปด นี่งานประมูลไม่มีเลย อืมอยากได้อย่างนั้นนะผมขายให้ ในราคาสองร้อย สองสองสอง อืม โอ้ถือว่าถูกใช้ได้ คุณไม่เคยมีไอเทมนี้มาก่อนอืม ห้าร้อยแปดสิบเป็นไง ถ้างั้นก็ขอหกร้อยเป๊ะๆได้ป่ะ โอเคหกร้อยเป๊ะๆได้ เอ้ยทำไมมีแต่คนขาย โอ้โหอันนี้ อ่านึกว่าจะแพง เอ่อขอสัก ร้อยเก้าสิบ โอ้โหอันนี้ค่อนข้างถูกถูกมาก ขอสักหกสิบ หกหก เอ่อหกหกเอ็ด อือฮึ โอ้ ราคาจริงๆคือสามร้อยสิบอืม ค่อนข้างใช้ได้ ถ้างั้นขอ ร้อย ร้อยสิบได้ไหม อืมร้อยยี่สิบแล้วกัน งานประมูลมาแต่ยังไม่ได้เช็ค อยากได้อันนี้อ่ะเออ ขอสัก สามร้อยห้าสิบ เยี่ยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เยี่ยม อืมขอสัก เก้าเก้าเก้า เอ่อ เก้าสามห้าเป็นไง เก้ายี่สิบ อ่าก็ได้ก็ได้เซาซีเก้า โหเอาก็ได้เก้าร้อยสิบก็ได้ อ้าว อ้าวไอเทมตกเป็นของผมสองชิ้นแล้ว ใช่ป่ะ เอ่อฮะ เอาไป อืมหกร้อยห้าสิบ โอ้ สามร้อยละกัน สามร้อยห้าสิบเป็นไง เอ่อผมขอราคา สัก สามร้อย อืมสามร้อยเก้าสิบเหรอถ้างั้นสามร้อยหกสิบเป็นไง ย่า ไปเรื่อยๆอืม ขอสักพันห้า ช่างมันเถอะฉันตกลงก็ได้ ย่า โอ้ อืม ถ้างั้นขอพันหกได้ไหม ย่า อัปเกรดหน่อยไหม ถ้าเกิดเราอัปเกรดตอนนี้เราจะเหลืออยู่ที่สามพัน อืมค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ อัปเกรดหน่อยแล้วกัน เอาเป็น อุบัติเหตุร้ายแรงได้ อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรง โอ้ สามพันหก มันก็ค่อนข้างแพง ถ้างั้นขอสัก เอ่อ สองพัน คุณคิดว่าไง ฉันก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ยอมรับได้ โอเค เยี่ยม โอ้โห ราคาตก มันเข้าร่วมประมูลไม่ใช่เราประมูลนะดิ อยากได้เจ้านี่เหรอ อู้ ขอสักพันสามได้ปะ พันสี่เป็นไง อืม พันสองแล้วกัน อ่า ก็ได้ โอ้ สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เออแย่ โอ้ ราคา สองพันเก้า ขอ สองพันแปดห้าศูนย์ อืม สองเก้าศูนย์ศูนย์ เอ๊ะ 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 ตังเราเริ่มแปลกๆแล้วนะ ไว้ทีหลัง อืม ไม่สน เพราะเราไม่มีตังค์แล้ว อืม ไม่มีใครมาซื้อเราเลย ประมูลไอเทมแบบ อันไหนที่ราคาแพงๆนี่ เอาไปประมูลเลย เริ่ม เริ่มที่ สองพันห้าร้อย อืม ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพัน แล้ว สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย สี่พัน สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วครับ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย อี้ขอสัก หกพัน ไม่ได้อะ โอเค เกือบ เกือบแพ้แล้ว เอ่อ ฮะ อ่ะ เอามาดูคนที่ซื้อของเราก่อนแล้วกัน แปดร้อย ซึ่ง หกร้อย เจ็ดร้อย ถ้างั้นขอสัก เอ่อ ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะทนหนา ถ้างั้น แปดร้อยสามสิบห้า เป็นไง โอเค แจม อือฮึ อู้ ค่อนข้างถูกนะเนี่ย ถ้างั้นขอสัก สองพันสิบห้า เอ้ย สองร้อยสิบห้า สองร้อยสามสิบ อ่า ก็ได้ เช็ค อืม ร้อยห้าสิบเป็นไง คุณคิดว่าแจ่มป่ะ ย่า ไปต่อ ธนาคารได้ตรวจสอบสถานะทางการเงินแล้วพวกคุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ อ่ะ มาดูกัน อยากได้กล้องเหรอ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้างั้นผมขอราคาเท่ากับ อ่า สามร้อยเก้าสิบ ได้ปะ ย่า ได้อยู่ โอ้โห ไม่อยากประมูลถอยแล้วกัน อ่า นักวิทยาศาสตร์ป้าๆคนหนึ่ง เอ่อ โอเค ได้ตังค์มาหมื่น ได้ตังค์มาหมื่นหนึ่ง เช็ค โอ้ อือหือ ขอสัก สามพันเก้า นะ สี่พันหก ขอสัก สี่พันสาม เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าข้างหลังมันมีไอ้นี่ด้วย อ่าฮะ ขอสัก สองร้อย เอาล่ะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้วอะ ผมลืมดูเวลา ผมก็แบบอัดเพลินเลย เกม เกมนี้ถือว่าเพลินๆได้ สามารถ เอ่อ โหลดมาเล่นกันได้นะ เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมันใช้ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย